Hi everyone <laughs> วันนี้มากินกุ้งข้าวผัดข้าวผัดกับน้ำจิ้ม สุดแซ่บๆทำเองแบบบ้านๆนะคะ ข้าวผัด กระเทียม ก็ใส่กระเทียมพอสมควร นี่นี่นี่ นี่ จุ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  อืม อย่าหางมัน หางมันตรงนี้กินได้นะ อย่าตรงนี้มัน ตรง นี่ ตรงนี้เนื้อน้อยแต่ว่ากินได้ อืม อร่อย เดี๋ยวเอาจานรองมาด้วยซะงั้น แซ่บๆโอ้น น้ำปลานี้ก็อร่อยนะ น้ำปลาแมกกาเชฟเนี่ย ทำพวกนี้นี่อร่อยดี โอเค โอเค นี่หัวกุ้ง หัก อย่างเงี้ย เราชอบแบบเล็มๆหน่อยนะ กินจุ้งกินจุ้ง ส่วนที่อร่อย ก็คือหัวกุ้ง แต่จากที่เรียนมาหัวกุ้งนี้ ไม่ควรกินนะ เพราะอะไร มันกินอะไรลงไปมันก็จะกรองผ่านหัวตลอด เวลาเชื้อโรคอะไรก็จะกรองผ่านหัวตลอด ผ่านหัวผ่านไต เวลามันเป็นโรค ก็นี่แหละ คือ เรียนมาว่ามันไม่ มันไม่ดีที่กิน แต่ก็กินเพราะมันอร่อย เป็นส่วนที่อร่อยที่สุดเลย โอ้หัวใหญ่ ดึงหัวออก ดึงหัวออกก่อนนะ น้ำจิ้มทำเอง เราไม่ได้ปรุงอะไรเยอะนะ ใส่รากผักชี กินกับข้าว อร่อย เราใส่พริก อืมอร่อย จิ้มนี้ ถือว่า ถ้ากุ้งเผา สุดยอดเลย อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ถ้าไม่มีใครไม่เคยดูดมือเนี่ยเป็นไปไม่ได้ อร่อย อืมอร่อยมาก <coughs> นี่ สิ่งที่รอคอย กินกุ้งกินกุ้งไปหาซื้อกุ้งมากิน น้ำจิ้มเราก็ ใส่พริกตามใจชอบใส่รากผักชีใส่กระเทียม ก็ใส่ผงนัวสักหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตำใส่น้ำปลา ไปใช้น้ำปลามันกระเฉดอร่อยดีแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาล ตามที่เราชอบ ชอบหวานมากก็ใส่เยอะ แล้วก็ใส่มะนาวลูกหนึ่ง work work ดู ข้าวผัดทำเองทำแบบไม่แบบไม่เข้มไม่เข้มเท่าไหร่พอดีกิน เพราะว่าใส่เกลือใส่รสดี เนี่ย โคตรแซ่บอะ เออ เราเป็นคนหนึ่งที่กินเผ็ดแล้วน้ำมูกไหลไม่รู้ทำไม อืม ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเดี๋ยวหิว <laughs> ชอบก็ดูดูกดติดตามด้วย <laughs> มันบ้า น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเขาเรียกว่าจิ้มเขาเรียกว่าน้ำจิ้มส้มลาวๆบ้านๆอ่ะ ถามว่าคำว่าลาวๆเราก็เป็นคนอีสานนะก็บ้านๆลาวๆแบบอาหารอีสานประมาณนั้น เราเปลี่ยนมากินข้าวสวยเนี่ยหลายนานแล้วอะไรก็ช่างที่กินข้าวเหนียวเรากินข้าวสวยหมดเลย <laughs> เพราะว่า ข้าวสวยมันจะเบาสำหรับเรา ถ้ากินข้าวเหนียวมันก็จะหนักเกินไป หนักเกินไปสำหรับเราไงเราก็เลยแบบเออกินข้าวสวยมาตลอด ขนาดกินข้าวสวยก็ยังอ้วนอยู่เลย <laughs> อืม เค็มเปรี้ยว ลงตัวมากเลยน้ำจิ้ม บอกเลยว่า work มากทำมา อยากได้กุ้งสักโลนึง อืม อร่อยอร่อยอร่อย โอเค เดี๋ยวจะไปกินต่อ เหลือแต่หัวกุ้งแล้ว ก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์นะกินกุ้งกับข้าวผัดกระเทียม โอเค กินจุ้งกินจุ้ง บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ด้วย เฟซถ้าใครอยากติดตามแนะนำให้กด follow เอานะ ติดตามเอา เพราะว่าเพื่อนเต็มแล้ว บางทีก็รับไม่ได้แล้วอ่ะ มันเต็มจริงๆ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย